เน็ตกากว่า
เน็ตเราบ่ทันได้จ่ายอยู่
ทำไมไม่จ่าย
เขาบอกให้จ่ายจ่ายทีหลัง
เขาก็งามอยู่ แต่หุ้งแม่ก็กินเนี่ย
ฮอดก็บ่ทันได้มีคนเบิ่งจ้อย ของแฮม ช่องแฮมนี่คนเหี้ย เพราะว่าเพิ่นจั่งเบิ่งไว แฮมมาแหมคนเบิ่งล่ะแต่ว่าบ่มีคน
มากกว่าไอ้บอก โอ้ยเยี่ยมเวียนอย่างนะ
คนออกเบิดล่ะ
อย่าเรียก สวัสดียี่สิบเจ็ดคนครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง เนี่ยสางกำลังจดออเดอร์อยู่ครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ผู้ใดอยากได้ผ้าห่ม เรามาเริ่มกันที่ผืนแรกกันเลย
เจ้าของขายซุมนี้ก็ได้
ใส่
ซุมสิ่ง
แกะแกะในในแกะแล้ว
เอออันนี้เราจะ เอาซุม
นี่ยัง
ซุมสิ่ง เขาไปจังหน่อย
นี่ยังก่อนนะ เอาในงามกับแกะเลย
แกะถุงนี่ความหมายมันแกะบ่ได้เลยสิเข้าใจไหม เราขายได้ ตาย
กินเขาให้ก็อิ่มเนาะ โอ้กุมลงก่อน
ข้าวกับน้องวัวค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ ก้มลง
เอาไปต้มให้เขาสิใส่เจ้าของบอก
ตัดรถ
นี่อันนี้อยู่นี่นี่นี่
หน่อยนึง
นี่นี่ได้กินมันอยู่นี่ กินเอา
กูกิน กูขีดมาคืน น่ะ เรียบร้อย ไปพิสเตอร์
นี่แดงแดงดิเอ้า เดี๋ยวแกะไปหา เขาก็บ่เห็นเขาเจ้าบอกอย่างนี้บ่เป็นไรหรอก
ไหนเดี๋ยวไปอ่านให้
เดี๋ยวไปอ่านอยู่
อ่าโอ้สีอันนั้นตัวนี้ สีอันที่เขาถามหาหลายๆนั่นตัวนี้
ของเพื่อน เออของชื่อเอาไปอ่าน
แต่ว่ามันบอกอู้แต่ว่าบ่คือเก่าบ่งามกว่าเก่าอยู่ข้างล่างมันลายลายอย่างนี้
นวมซิ่งมีบ่จ้าขอดูลายพื้นนี้แม่จองแล้วค่ะ
มามามาถือถ่ายรูปเจ้าบ่าวกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ซุ้มรอบนี้มันมีพื้นที่บ่ต่อกันได้อยู่ก็จะถาม
อิ่มเลย
มีค่ะมีกระรุ่นนั่นเด้แต่ว่า
มีครับผม
นี่เนี่ยกับรุ่นกบรุ่นนี่ล่ะค่ะ
เกรด A อันเกรด A
มีเกรดเอเนี่ยเด้ไม่
อันที่ก็มีกระเป๋าไหม
โอ้
ได้ไหมรุ่นนี้ไหม อันนี้เป็นผ้าห่มซิ่งมันจะมีหลายลายนะจ๊ะอันนี้น่ะ อันนี้ยายชาจองไปแล้ว
เบิ่งสิ่งไปก่อนค่ะส่องของแฮมเบาๆ
เอาจวงได้ยังไงนี่
บ่สิ่งบ่สิ่งยังไว้เบิ่งส่องล่ะของแม่ยังเป็นเกรดพรีเมียมอยู่
อันไหน เอาไหนออก
เอามีคนเอาเลยตีพื้นน่ะ
ไหน
แมงนี่แล้ว
บ่น่ะเออ
เอา
แม่มักเอาแม่ว่าแม่กองหลายแล้วว่าแม่เอาพื้นสีนั้นสีนี้ไว้
แบบเดียว
บอกเลยลูกค่ะ
นี่ค่ะอันนี้เรากบอบอบนะ
กบเคโล
จับจับ
อันนี้ซิ่งจ้าซิ่งอันนี้ซิ่ง
เขียวอะไรเขียวอะไร
กินทางนี้ก็เขียวอยู่แต่ว่าเขียวอ่อนเด้อทางนี้เด้อ
เขียวนี่
เป็นผ้าชิ้นเดียวอยู่ตัวนี้
ค่ะ
แต่ละด้านเป็นผ้าชิ้นเดียวแต่ว่ามันนั่นตอนคนละลายความสิ่งไหมมักมักพื้นไหนบอกเลยเด้อที่กองนี่อันนี้อันนี้คนละเกรดเด้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ถ้าจะวางในเฮียมอ่านที่หลัง
เอามีคอมคอมเมนต์คนเดียว
บอกคน
อันนี้มันคนละเกรดนะคะคนละเกรดอันนี้อันนี้เนื้อผ้าเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าคนละเกรดกันตอนนั้นมีกระเป๋าให้เรียบร้อย
อันนี้ไม่เป็นนาเดียวค่ะทั้งสองขางทาง
อ่ะเป็นผ้าชิ้นเดียวทั้งสองด้านเลยเห็นไหม
มาชิ้นเดียว แต่ตัวนี้จะราคา
ไล่เดียวไหม
สองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้บวกเพิ่มเข้ามาหน่อยเด้อมันเกรดดีกว่ากันจ้ะบวกเพิ่มเข้ามาอีกเป็นสองร้อยห้าสิบบาทเด้อกันเด้อ
คุ้มผาร้อยตอนเนี่ยจังสองร้อยสาว
อ่าเอาเปิดเปิดให้ท่านผู้ชมมือ
โอ้ยไล่ตอนไม่ใช่เมีย
มีกระเป๋าให้ด้วยตัวนี้นะเกรดดีขึ้นมาหน่อยเด้อ
อันนี้อันอันนี้ซ้ำอันนี้ปะ
พวกยายซ้ำกัน
ราคาเออราคาจำกันอันนี้แมว
อันนี้ลายสวยๆนะจ๊ะอันนี้ไม่ซิ่งนะไม่ซิ่งแต่ว่าเกรดดี
แต่ว่าอันอันอันนี้อันนี้จะพาพาดีกว่าอันนี้พิเศษไปเนาะ
อันนี้เป็นพานาเดียวชิ้นเดียวมัน
อ่ะ
ทั้งพื้นในลายเดียวไหม
แต่ว่า
หันมาถ่ายรูปจะบ้านนะ
อันพื้นบางๆนั้นอันไลน์เนี่ยครับตอนนี้เขาว่าแต่แมว
ผ้าโตโต้เป็นผ้าโตโต้
สุดนี้จังตัวตัว
หันดีเนี่ย
เอา
เอาบอกเอา
ทางแมว
มาถึงทางเลย
แมวตีงกา
อ่าเอาจับอย่างก็จับไปซ้ำกัน
อ่ะ
เออหนึ่งสองแจ๊ะบายขออนุญาตอ่านคอมเมนต์มีลายมีแบบลายไม่เยอะไหมคะมีครับผม
แบบเรียบๆหรอแบบแบบได้ค่ะราคาสองร้อยเก้าหรือว่าสองร้อยห้าสิบค่ะ
มีครับ
เอาซิ่งหรือว่าซิ่งเอาถอยไปอีกนะมัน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 ไกล
สิ่งดูสิมันมีสามแบบ
มี
มีสามแบบอันนี้อันนี้อันนี้แบบสุดหรูอันนี้อันนี้สุดหรูคือมีกระเป๋าพร้อมสองหลังซิคือกันแบบแบบหิมแบบยิบสองสองสองเข็มไหมมีกระเป๋าด้วยเด้ออันสำหรับไอ้
มี นี่ครับ
อันนี้สำหรับเป็นของขวัญของขวัญปีใหม่ก็ยังบ่สาย และอีกอย่างก็เป็นของขวัญหน้าหนาวของสินะนี่กระเป๋าใหม่ย่างรู้เลย
นี่ครับนี่นะครับราคาสองร้อยยี่สิบ
อันนี้ นี่เป็น
บ่
สองร้อยห้าสิบตัวนี้
สองร้อยห้าสิบบ่โอ้อันนี้มันเกรดดีขึ้นมาหน่อย
โอ้ เอาเกรดเออันนี้เกรดเอเอาเอาเอาจับ
อันนั้นสองร้อยยี่สิบนวมสิ่งครับมัน
เป็นรวมสิ่งละสองร้อยยี่สิบ
มันมันสิ่ง
เออ
ผ่ามันหลายผ่า
อันนี้จะเป็นผ้าเนื้อเดียวครับโอ้งามงามงามเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เอากวางมา
ส่วนนี้ก็สอง
กวางขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ้งเนื้อผ้าครับเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ร้อยห้า นี่เดี๋ยวมันก็มีสองร้อยคือกันแฮมมันมี
หันมาหันมา หนึ
มันยิบมันยิบ
สองเส้น
งสอง
เข็มแบบว่า
เออ เดี๋ยวจะให้เบิ้งใกล้ๆครับราคาสองร้อยห้าสิบ
ยิบไล่
ดูตามมาเฮา
บาท ดูเนื้อผ้าครับเดี๋ยวจะจับให้เบิ้ง
เนื้อผ้าดีเกรดเอ
ลายเดียวครับลายเดียวเป็นลายกวาง
ลายเดียวทั้งสองด่านเด้อ
ลูลา
มันบ่ซิ่งซุ้มนี้บ่ซิ่ง
เรียบเรียบเรียบได้แล้วเนี่ยผู้ใดมักแบบนี้
มันจะมีสองรุ่นที่ที่สองร้อยห้าสิบมีรุ่นนี้กับรุ่นนี้
กับตูตู้
แล้วก็แซ่แซ่
รุ่นนี้
เขาเอิ้นว่าตูตู้
เป็นผ้าเนื้อดีขึ้นมาหน่อย
แบบแบบเป็นชิ้น
คนคนละอัน
เนี่ย
ลื่นกันสามสิบบาทครับ
ด้วยกันสามสิบบาท
สามสิบบาทค่าส่งห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับ
สิ่งสิ่ง แม่น
ค่าส่งพื้นละห้าสิบเก้า
จริงๆแล้วค่าส่งก็หลายกว่านี้แหละแต่ว่าลดให้ครับ
ลายอื่นกับมีนะคะ
ไม่ค่ะใส่ให้เอา
ไม่ทราบจกตุ้ม ขอรุ่นนวมซิ่งราคาสองร้อยยี่สิบ
ยกลายเลยเอาเอาเอา
ผ้าชิ้นเดียว ให้เบิ่งจักสี่
ท้าย
บ่
พื้นเนี่ย
ว่าใกล้ๆให้พ่อละกัน
มีบ่มีสิ่งเดียว
ผ้าชิ้นเดียวแบบว่าลายเดียวป่ะครับมันอาจจะมี
ให้ที่
บ่
มันอาจจะมีบางผืนนะครับ
นี่บางพื้นที่เป็นลายเดียว
มีบางผืน
อันนี้บ่แม่นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งครับรอเบิ่งในไลฟ์สด สวัสดีทุกคนที่เขามารับชมครับ เล็งขายครับตอนนี้
นี่ดิแฮมเป็นนี่
อุดหนุนนะครับเอ่อ
มันหนาว
โรงงานน้ำจิ้มสิบ่แล้ว <laughs> ได้ได้แต่หลังคา
หลังคากับมอจักสีเหลียวมาแล้ว
ติดลมเลย
บอกบอกสร้างครับเส้นคาสร้างแล้วห้องครับอะไรนึง
เออ
อ่ะแม่ ลายเดียวนี่
แบบไหน
แล้วจะคล้องยับไปไหม คือว่าอะไรนี่
อันนี้ซิ่งลายเดียวนะจ๊ะ
สิ่งลายเดียวค่ะนี่นี่อยู่ค่ะนี่ลายเดียวนี่
บ่
ไล่ตา
ลายเดียว
ลายตาพร้อม
ไล่เก็ดป่า
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็ดป่าเนี่ย
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป นี่เอา เอาคุณแม่ยกคืนนี้เนี่ยมันไม่ซ้ำกันหน่อยไหม
แม่ยกหัวมันไหมเออแม่ก็ยกหัวมัน
เออ ซ้ำเก่า
เฮ้ย
ยกไปป่ายมันนะเมียยกสนมันหน่อย จากกันยกต่ำๆยกให้มันซ้ำกัน
ชอบลายไหนเอากล้องเข้าไปแล้วอันนี้ว่าลายเดียวบ่
อืมบ่ลายเดียวแม่บ่รู้
บนลูกเพื่อน
โอ้อันนี้ก็ได้
ส่ง
จริงส่วนมากจะไม่ค่อยมีลายเดียว
นี่นี่แต่ก่อนนี่อันที่แบบว่างามๆนี่ไล่เนี่ยน่าจะไล่เดียว
เสียทำไม
กันไกลกันไกล เอาบ่กันไกล
โอ้ยมันสิเอามีดเอาเอากระเป๋าใส่อยู่
หน่อยหน่อยหนึ่ง
ถุงใส่
เมื่อกี้ครับหนึ่งพื้นแล้วไล่เดียว
อันนี้มีหลายไร่เด้รุ่น
เอาออกมาเบิ่งอีก
รุ่นรุ่นสองร้อยห้าสิบมีสองรุ่น
มักแต่ ผ้าห่มก็งามแล้วกระเป๋ามันหรูหราอีก
เป็นของขวัญ
วันพื้นละพัน
ของขวัญหน้าหนาวนะจ๊ะของขวัญหน้าหนาว สองร้อยห้าสิบบาท
ซื้อปีนี้ปีหน้าก็ห่มได้อีกครับ
ไม่มีการเนานะจ๊ะ อาจับอันนี้ก็
มีตัว ห่มแล้วบ่ซัก <laughs> เน่าแท้
ไปไหนมัน ตูนขึ้นนะคะน่ารักน่ารัก
อ่า หนึ่งสอง เจ๊ ไข่หวานบ่ไข่หวานบ่มะนาง
ด้านเดียวจ้ะผ่าผ่าชิ้นเดียวเด้อผ่าชิ้นเดียว
สีฟ้าอ่อนๆ
นี่อันนี้ก็หน้าเดียวแม่
นี่บ่
ที่เหลืองอยู่
อันนี้นมซิ่งสองร้อยยี่สิบครับน่าจะเป็นเนื้อเดียว
ซิ่งหน้าเดียว
เป็นไล่เดียวกัน
ซึ่งมีว่าหน้าเดียว
<coughs> ถึงมันจะเป็นไล่เดียวกันแต่ว่า ก็ที่แบบสู่สู่อันนี้บ่ได้นะครับสู่ราคาสองร้อยห้าสิบบ่ได้
อันนั้นเกรดเอง
แม่
คนละเนื้อกันนะครับ ไหนเนื้อเดียวปะ
หน้าเดียวจ้าโอ้
เนื้อเดียวเนื้อเดียว
อ้าว
โอ้ยไม่ค่าโอ้ยไม่ค่าหลงหมดก็เดี๋ยวคือหน้าเดียว
เนาะดี
ยันหลงราคาอยู่
ดีตัวมันเนี่ย
งามอยู่
เอามา ลุกขึ้น
ยกหัวแม่แม่ยกหัว
หนึ่งสอง เนื้อเดียว
งามอยู่เด้ งามอยู่เด้เนาะ
บอกยาซ่าเนี่ยน้องแฮมสไตล์ที่เอื้อยสั่งสิบเอ็ดผืนรอบก่อนแหมเพิ่นว่า
นี่ล่ะซุ้มนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นมักไล่เดียวบ่
ว่าอันบ่แม่นเนี่ยซุ้มซุ้มซุ้มสิ่งไหม
ซุ่มพี่
ฮะ
บ่เพิ่นมักล่ะเพิ่นมักเพิ่นจะมักไอ้นานไอ้พื้น
ซุ่มซิ่งนี่
ผืนเดียวกันนี่บ่
ละไล่เดียวได้พื้นเดียวนะ
โอ้แต่ว่าราคาสองร้อยเศร้าเสียสิบเอ็ด
เออ
อ๋อ
พื้น
ซุ้มรุ่นรุ่นรุ่น
ให้สิบเอ็ดพื้นป่ะแม่
อ๋อ
บอกหมดกองผัดไปชีวิตพื้น
โอ้
เพิ่นบอกว่าเบิ่งให้จักสี่ผืน
โอ้พอจะได้สี่พื้นนี่
ครับผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ส่วนนี้ผืนที่สองครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวมักผืนใดมันมีจักสีเดี๋ยวจังเลือกก็ได้ครับเอากองไว้เอาเอาสีนั้นมากองไว้อีก
กองไว้อันอันได้นานน่ะนานเดี๋ยวแยกมันก่อน เพื่อเพิ่งเลือกที่พื้นมัน
ยายซ่าอย่าลืมแจ้งแจ้งยอดโอนใหม่เด้อจ้าว่าซั่น ผู้ใดบุษดี
เดี๋ยวทักเขามาทางไลน์เด้อยาสาบไม่ได้ยาสาบประจำ
อืม อิ่ม
อันนี้มันคือ ไล่ผู้เฒ่า
เย็นจังไรเดียวนี่
หนึ่งเดียวแน่นอน
อืมแม่นอยู่บ่
โอ้ตัวนี้คือจับตัวปะ
แม่แกน
อันนี้ก็นวมซิ่งนะครับ สองร้อยยี่สิบบาทโอ้สีหวานแหววครับ
นี่นวมซิ่ง
แม่แม่มักแบบนี้ล่ะ
แจ่ม มีทุกลาย
ว่าได้เอาไม่ว่าได้แม่เอาอีก
แต่แม่มัก
มันจักผืนน่ะอยู่เฮือนนี่
ผมลงไปอ้อน
โอ้อันนี้ลายเดียว
ถ้าคุณจองช้าวันนี้แม่ค้าจะเอานะครับคุณเรียกเป็นการไล่แบบที่
แม่ใครเอาหมด อะไร
ลายเดียวค่ะลายเดียว
โหดไล่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
มาไวไปไว
อันนี้ก็ไล่เดียว
มาเร็วเข้มเร็ว
เราจะถ่ายรูปลงให้เบิ่งนะครับเนาะ
เจ้าของกับ มันตั้งหัวมัน ไปที่นอน
อ่ะไป
เนี่ยเอาไว้พี่นาเดียว
กล่องมันบ่ค่อยแจ่มคือจั่งผ้าของแท้เนาะ ผ้าของแท้มันสิแจ่มเอาครับ มันถือไฟ ไฟเราบ่งาม ไฟเราบ่นีออน
ขอความ
โอ้ ข้อความแหม เสียงดังกว่าคนโทรมาหาแฮมอีก เอาอันนี้ก็บ่ลายเดียวบ่
ไว้เดี๋ยวก่อนให้มาเลือกเบิ้งไว้เดี๋ยวก่อน
อืม
มีแต่ผืนงามๆอยู่เด้
อันนี้ก็น่าจะลายเดียวนะครับสีฟ้า
มีแต่ผืนงามๆกับฟ้าวเด้อค่ะเด้อ
ลายเดียวจ้ะโอ้รอบนี้งาม
โอ้
มาทัน
ขนาด
เนาะ
มาให้ไว
รอบนี้งาม
ผู้ใดผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดก่อนใดก่อน
เอาเอา
แม่น
จองก่อนได้ก่อน จองทีหลังแม่ค้าเอาก่อน
<laughs>
อ่า
อยู่อยู่จ้า
มักมักพื้นไหนบอกเลยเด้อแคปหน้าจอมากก็ได้
ต้องขยันครับผม เดี๋ยวสิบ่มีหลังคา
แม่น แม่น
อันดับแรกต้องเอาหลังคาไปก่อนเนาะ
รอบนี้
นี่ไหม นี่อันนี้อันอันอันน่าจะอันเดียว อันก้อนนี่เก็บไว้เองหรือใครเนี่ย
ขาย
บ่ มันเก็บไว้อีหลี
ว่าได้เก็บอยู่ไม่ต้องว่าสิเก็บเข้าเจ้าก็จะได้
แต่ว่าก็เจ้ากันยากนะเบิดนี่
โอ้ยผืนเดียวแน่นอนเลยจ้ะ
อันนี้ก็ลายเดียวครับ
สวย
อันนี้
เอารอบนี้ก็ดีเลยวะ
เนาะ
เขาเบิ่งใกล้ๆครับ
งามอยู่
โอ้ยบักหนาเลยพุ่นอะบายมึงดูห่อนก็มอง
แม่
เอา
เลยแก้เสียเลย
เอาอันรอบเมื่อกี้พื้นแบบนี้มันก็หนาบ่แม่นบ่
แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่ายันไม่ค่าใส่ถุงบิดอยู่ว่ะ
เนื้อดีครับ เนื้อดีแล้วก็ผ้าแบบลายลายงามไหมครับ
ฟ้า
เบิ่งลาย
อืมได้งั้น
จังไหนกับฟ้าวฟ้าวจับจองนะกับฟ้าวจับจอง
ผู้ใดฟ้าวสั่ง ฟ้าวสั่งนะครับเด้อ
มาทันก่อน
โอ้ยน้องแฮมขายก่อนแล้วใจสายได้ทีไร
เนาะ
เอามา เอาเอามาก่อน
ให้ไปตุบหลังคาดิ
อืม
หาเงินหาเงินไปตุบหลังคาค่ะ
ขายก่อนขายที่หลังกะยา เอาไปใส่หลังคาและปูนด้วย ก็จะเอาให้เพิ่นมาที่หลังบ่ปูนเฮาน่ะ มื้อใดว่าพร้อมยังบอกเพิ่นมาบ่
โอ้ยมือใดพองจังมา
เออบ่พร้อมง่ายดอก
เนี่ย มันคืองามแต่ตัวเอ้
แม่น
สิ่งบ่
สิ่ง
ลายมันเป็นหมันบ่งวด
เขาไปเลือกเองดิ
ยามไปเลยหมันไงคือ
ปุกบอก
เตรียมเราย่ำอีกว่าเอาสีจำจำเหยเลยคันบ่งามข่อยบอกเลยกันเลยวะ
อืม
มันก็เลยใครแน่
โอ้ยอันนี้
โอ้ยนี่สิ่งอย่างคักเลยค่ะ
<coughs> อันนี้ซิ่งอยู่
โอ้ ย
สิ่งแบบซีซีกลมกลืนเนาะรอบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้ เออ ไป
ทางนี้ค่ะ
ปีนมาปีนมา
ปิดมา
โอ้มีแต่คักๆเลยว่ะ
เออ ทักไลน์มาเลยครับ ทักไลน์มาเลยนี่ผู้ใดเนาะทักมานี่เนาะ
จังอ่าน
เดี๋ยวผมอ่านไปนำก็ได้เพราะว่าผม
มักไล่ใดค่ะมักไล่ใดบอกมาเลยจ้า
บ่ได้ทำอะไร
อันนี้ดิโอ้ยนี่ทำไง
ผู้ใดเนาะเพิ่มมาเป็นเพื่อน เอาผมจะเพิ่มเบิดเลย เพิ่มไปเลยผู้ใดสนใจอันไหนแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาเลยนะครับ
เนี่ยเขาขี่ผ่าน หินแฮ
โอ้หาความใช่ปะ ปัด
เดี๋ยวพามาทางหลัดเนาะ
ปัดออกปัดออกปัดข้างนอก
เอาแม่ของกล่องไว้ได้เห็น
<coughs> อากาศหนาวครับผู้ใดบ่ห่มผ้านี่ รับรอง
เบิ่งสุดดู
หนาวไอ
นะนะนะอันไล่จำจำนั่น
พื้นที่หนึ่งเลยจ้าพื้นไหนเนาะพื้นพื้นที่หนึ่ง
พื้น
ดึงกับแดงแดงนะแล้ว
เออ
อันไหน
แดงแม่ หรือว่าอันไหน
ขายได้คือเก่า
สีแดงค่ะระบูซีเออ
นี่บอกนี่บอก นี่บอก
อันใด
อัน
อันนี้บอก
นี่นี่พื้นนี่มั้งอ่ะนะที่เขาเปิดก่อนหมู่เนี่ย
เรียบบอก โอ้สีไล่ป่าน
นี่บ่ครับสีเอ่อ
เก็ดป่านะบอก
เก็ด
แคปแคปรูปพร้อมนะคะเด้อ
เก็ดปลาทักไลน์ผมมาก็ได้ครับนี่ที่
อันนี้บอกเก็ดป่านี่บอก
ซื้อไลฟ์สดนะครับซื้อไลฟ์สดที่แบบว่าเอ่อแอดไลน์นะครับ ตัวพี่กันก่อนนะครับ สีนี่บ่ครับ พี่หรือว่าสี
อันใด
หรือว่าสีเหลืองนี่
ให้เพิ่นแคป
อันใด
นี่
ซ้ายหรือขวา
ลายชื่ออะไรคะ
พี่ที่เพิ่นเคยสั่งงานน่ะนะสิบเอ็ดพื้น
รู้อยู่
ก็นั่นล่ะเดี๋ยวเพิ่นได้เพิ่นก็ตอบ
เดี๋ยวทักมาข้างไล่กันเลยนะคะเด้อ
ลายกระต่ายผืนหนึ่งขอเฟซหน่อยจะโอนตังไปให้
กระต่าย
เดี๋ยวผมสิอันนี้เฟซให้เบิ่ง
อันนี้บ่อันนี้บ่ตาย โอ้กระต่ายบ่แม่นผ้ารุ่นสองร้อยห้าสิบบ่
ซื้อเฟซกับซื้ออย่างเงี้ย
เอา
ลายกระต่ายทีนี่
และกระต่ายรุ่นสองร้อยห้าสิบจ้ะ
สิครับ
นี่กระต่ายทำไม
เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนะครับ
แม่นอันนี้บ่
กระต่ายนี่แม่นบ่ค่ะ
กระต่ายไม้จันทร์ ว่าสักวันคงร่วงลงมา แม่นอยู่มีพระจันทร์อยู่
ตัวนี้บ่ค่ะ
บ่มีปะ
พ่อจันนี่
ไข่หวานบ่
ไหนกระต่าย ออกมาเลยเนาะ
นี่ เน็ตไหม
พับไปพับมาแล้ว
เฟซบุ๊ก ด้วยครับเนี่ย Facebook นี่คือ Facebook นะครับผู้ใดสิแอดเฟซ Facebook ครับ Facebook
อันนี้ปูเส้น ปูเส้นนั่นแบบสบายสบายปูเส้เตียงหกฟุต
อ๋อนี่ดิ อันนั้นนี่มาแล้ว
ไม่ต้อง
<coughs> สีฟ้านี้ไม่ใช่อันนี้บอกว่า นี่นี่นี่ อันนี้แล้วนี่
อืม
นี่
เอากระต่ายออก
โอเค
กระต่ายค่ะ
เอาต้น
เก็บไว้ให้แล้ว
เออพี่ยังวะพี่ยังวะเพิ่นซื้อยังวะ
เก็บไว้ให้แล้วค่ะ เอากี่พื้นก็แคปแคปแคปไว้ค่ะบ่
มีคนเอายังยังบ่ครับยังเพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกเลยครับ
นี่
เพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกเลย
เพิ่งเอาของมาเมื่อนี้จ้ะ
นี่ครับ ใส่ถุงเลย
สดสดร้อนร้อน
เพิ่งเอาผ้ามา อันนี้เป็นตะงามเลย
ยังครับ
อันนี้ก็เป็นตะนาเดียวเลยถูกต้องเบิ่งนั่นนี่
ไล่เดียวได้เนาะเมื่อกี้สีฟ้าเมื่อกี้ไล่เดียวครับ
ได้เดียวนะเกรดเอ
ลายเดียวค่ะเกรดเอสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบจ้า ขึ้นมาอีกสามสิบบาทนะจ๊ะ เกรดเอเลยจ้าเมื่อกี้นี้
ขอเบิ่งสีเข้มๆน้ำตาลมีบอว่าซั่น
เอา แถมมาแล้ว
ว้า
นั่นยัง
ยส่งวิลลา ได้
แถม
ส่ง
ส่งฟรี
มาแล้ว
บ่บ่ได้เพิ่นว่าวัดดวงได้ผู้ใดได้อิหยังเอาไปโลด
คนมีหลานด้วยคนมีหลานหน่อยซ้ำนั่นแหละ
เอาสิ อ๋อ
บ่
ได้ส่งฟรีเหรอ
เออว่าอยู่เห็นเพิ่นไกวหลาน
อันนี้อันนี้ผืนเดียวหน้าเดียวได้หนิเด้อโอ้โอ้มันมีแก้มจังไว้
วิลลาได้ส่งฟรี
งามอยู่ตึงจังเลย เอาถ่ายรูปนะ
เดี๋ยวถ่ายดูกัน
เอาแฮมหน้าเดียว
บ่บ่
บ่แม่น
โอ้
เดียวเลย
หน้าเดียว
หัวใจปะ
มีมีต่อนิดนึง
ตอนหน่อยๆ
แล้วถ้ามีนาเดียว
ใช่ท่านนี่ไล่เดียวกันปะ
แม่นเลยใช่เดียว
อ๋อ
งามรอบนี้งามยำนักยำหนาเลยงามไหม
เพิ่นเอาไว้ให้บ่นั่น
เออ มันบ่แม่น
ก็จะอยากเบิ่งสีน้ำตาลว่าซั่นสีเข้มๆ
น้ำตาลบอก
นี่บ่
อันนี้ไม่
เขาทายหรือบ่ลูกนี่
ยัง
เขาเพิ่นทายด้วยนี่อันนี้สีหยังสีเทา
อันเดียวหน้าเดียว
หน้าเดียวสีเทา
หน้าเดียว
รูปอะไรนี่มันตีงกานี่หนูบอก
หนูร่องยาบอก
หนูเป็นคน
หนูอิหยัง
จากหนูเป็นด็อกเตอร์
มันอ่านว่าจะได้นะ
เอานี่บ่น้ำเงิน
ลายโอ้ลายเดียวลายไหม
น้ำเงินไอ้ขึ้นสองร้อยห้าสิบบ่นี่
อันนี้สองร้อยห้าสิบครับ
อันนี้หน้าเดียวนะคะ
เดี๋ยวสิลงเอ่อสิลงสิลงคลิปให้เบิ่งครับสิตัดเป็นรูปภาพ
อันนี้เกรดเอ
เป็นคลิปเป็นคลิปเป็นวิต่อกันเป็นวิดีโอให้เบิ่งครับผู้ใดมักพื้นใดก็สิ
อันนี้ก็งามนี่ค่ะ
อันนี้สำหรับคนชอบสีเข้มเด้อ
เนาะ
อันนี้เกรดเอนะเกรด
พอป่านเบิ่งดาว
อืม
เอสองร้อยห้าสิบจ้ะ
โอ้ห่มเข้าไปแล้วนอนเลยเนี่ย ฝันเดี๋ยวฉันถ่ายอยู่ อืม แจ๊ะไป
อันนี้ก็เกรดเอสองร้อยห้าสิบจ้า
สีกลาง
อันนี้สีหยังไล่หยัง
สีชมพูลายกระต่าย พร้อม
มีกระต่ายตัวโตนะจ๊ะกระต่ายตัวโต
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เอา สีชมพูโอ้งามอีหลีรอบนี้ เอ้าแต่บ้านนี่
สองห้า
สองร้อยห้าสิบบาท
บอกว่าโยผาก็ดี
ปะปะ
เกรดเอ
บางพื้นก็ดีขึ้นเด้
มันก็แล้วแต่โชควาสนาตัว
ยังไป
เอาพี่เสื้อมาฮะ
ลาไปคือแม่
พี่เสื้อมา
ดัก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 
ด่างยัง นี่เสื้อนี่บอก อันนี้มาแจ็คบอกกับเบิร์ดเบิร์ดสุด
อันนี้ สวยที่สุด
ผีเสื้อ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ผีเสื้อนะจ๊ะผีเสื้อ สีอมม่วงสีอมม่วงจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนสักครู่สักครู่
อันนี้เกรดเอจ้า
มาหันมา หนึ่งสองพรีเซนเตอร์เฮา รายชื่ออะไรคะ คือแฮมครับผมเดี๋ยวจะเปิด
เสื้ออันเดียวกันบอก
เอาสีอื่นมาดู
เดี๋ยวจะเปิดไลน์ให้เบิ่ง
ลองดูมาสิ
ผ้าห่มหกฟุตนะครับ
หกฟุตจ้าหกฟุตปูเตียงหกฟุตได้สบายสบายเด้อ
นี่ครับ
แต่ตอนนี้คนเอาแล้ว
ซื้อไลน์นะครับเนาะ ไอ้เขามากับสีเห็นเลยล่ะครับ
อหย่าง บ่โชว์เลยบ่จองเลยบ่
ว้าเขาจะเอาแล้วเดี๋ยวกันยากกันอีก
<laughs> เอาแล้ว
ลูกค้าละจองเรียบร้อยแล้ว ล็อกไว้เรียบร้อยนะ
บูจองแต่บ่ทันเลิศไล่เลยดิ
แมนบกะบ่บ่ยอมโซ่ยผู้อื่นอยากได้น้องมอง อันนี้ลายอะไรเนี่ย
เอ้ยอันดาวเมื่อกี้นี่เจ้าบาททั้งสองร้อยห้าสิบบ่
แมนสองร้อยห้าสิบ
มันส่งมาสิ
เดี๋ยวขออนุญาตวางสักครู่โอ้ถืออยู่ตั้งโดน
เนาะมันมีขาตั้งอยู่แฮม
เออ
เอาขึ้นนี่ค่ะเอาค้างขึ้น
เออเท่านี้ละเห็นอยู่
เนี่ยมาเอาอันนี้แมวคือกันแต่ว่าแมวแบบโดเด
อันนี้ก็น่ารักเด้ออันนี้นะ
โบรามาเฮาสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ต้องขยันครับผม
ได้ละเอวอะไร
บ่ขยัน
มันคู่กันผู้บ่าวกับผู้สาว
น้องแฮม ผ้าห่มผ้าห่มหกฟุตครับมีกี่สีครับมีหลายๆเลยครับ
กอดกัน
มีหลายค่ะมีหลาย
น้องแฮมเขาเบิ่งนวมซิ่ง
แคปหน้าจอมาเลยมา
ให้แล้วก่อนเนี่ยเดี๋ยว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 ถ่ายรูปแม่นอันเพิ่นบอกว่าอันเบิ่งนวมซิ่งให้เพิ่นก่อนเนี่ย
น้องชิ้น
อันไล่เดียวเอาเนี่ย
อะไรเดี๋ยวดูก่อนเอาตัวนี้
แม่น
เอาตัวไหนเบิ่งผืนไหมหรือว่าอันเก่า
อันอันก็เอาไปเรื่อยๆไหมอันไล่เดียว
ได้เดียวค่ะ
เลือกซุ้มลายเดียวกันบ่
แม่น
ลายเดียวต้องหาก่อนนะคะ
สวัสดีสองร้อยคนครับ
รอบนี้สวยสวยแล้วพอผมนะ
นี่แต่ผืนงามๆมีดีครับรอบนี้
งวดอ่านหวานแหววแต่ว่ามันงวดนี้เข้มข้นเพราะยายซ่ายำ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 ว่าให้สีสีเข้มเข้มหน่อยนะ
<coughs>
อืมสีโอ้แมว
นิดเดียวค่ะนิดเดียวอันนี้ลายเกือบทั้งผืน
รอบนี้สวยอีหลีรอบนี้
แล้วมันจะกลมกลืนไหมกลมกลมกลืนค่ะนี่
ผืน
ใช่ถ่ายรูปนั่นนะ
อันนี้หน้าเดียวจ้ะทำนี้หน้าเดียวอันนี้ก็โอเคอยู่เด้อ
เอา กลับไปเมื่อกี้พ่อ
นี่นิดเดียว
มีนิดนึง
แต่ว่าจะกลมกลืนสีสี balance กันเลย
ใจขี้ดังความมึงคักอะไร
เอาฝุ่นแหมในคืออะไรนี่
<laughs> เบิ่ง
โอ้ยยังเอาไปสู้มันสั่น
บ่ได้ซูมมันเข้าไปเอง
อืม
เอออันใดวะ
รูปได้แอคงามๆนะคะ
กี่ฟุตคะโอ้ลืมตอบเป็นตัวนี้
เอาซึ่งนี้มาเอาซึ่งตัวไอ้สิ่งมาป่ะ
ยังก็แม่
สิ่งเอาซึ่งมาป่ะ
เออสีชมพูสีชมพูกับใต้เมื่อกี้เอ่อเท่าไหร่สิบอก
แม่
แม่นแม่น
อืม
อันใด
นี่กระต่ายที่มัน
อันนี้อันนี้อันนี้คน
มันเอาอยู่บ่เก็บไว้
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งรูปอยู่สั่งซื้อทางไหนครับ
ข้างล่างไอ้ข้างล่าง
ไลน์ก็ได้ครับเฟซก็ได้ครับ
อันนี้พื้นเดียวมั้งนี่มองช่องมั้ง
อืมนี่หน้าเฟซครับนี่หน้าเฟซนี่หน้าเฟซครับนี่หน้าเฟซครับแอดมันแล้วทักมาเลยครับนี่เฟซครับนี่เฟซใครจะทักเฟซนะครับเนาะ ไลน์กับที่เป็นชื่อไลฟ์สดนี่แหละครับที่แบบว่าแอดไลน์ข้างหลังนะครับ
นี่ค่ะ อุ้ยน่ารักว่ามัน มัน มันสองหน่ะ
ไปเที่ยงกันยัง
ใกล้เคียงอยู่ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้หน้าเดียว
สักครู่สักครู่
โอ้มีมีนิดนึงมีนิดนึง
ใช่ตัว
ไหน
แต่ว่าลายกับกลมกลืนกันอยู่
รอบนี้ผมเกินกัน
อันมา
มัน ไม่งั้นมันก็ไม่ซิ่งจ้ะ
ว่าจะมาซิ่ง
สมซื้อสิ่งมันนะ
พวกมาซิ่งมันก็จะวิ่งนี้
เอาเอามากกว่า <laughs> มันท่านละเห็น
โอ้
<coughs>
มันถ่ายยากเนาะ
ไป
เอาข้างในดีกว่า
หนี หนีพ่อแม่ลูก
เอาเอาอีกป่ะ ไป
มันมีทางยางละจ้า
บางคนเพิ่นเลือกกันเพิ่นเห็นสีหนึ่งแล้วเพิ่นเห็นอีกสีหนึ่งเพิ่นมาเบิ่งไลฟ์สดก่อน
เบิร์ให้เบิร์ไปก่อนนี่ระวังข้าเจ้าโอนข้าเจ้าโอนจองใจแอนใจเบิร์ก่อนเลยค่ะเด้อ
เออเห็น เห็นสีหนึ่งก่อนเห็นสีหนึ่ง โอ้อิ่ม
ป้าเนี่ยมึงอะเนี่ยมึงกี่เดียว
ไม่คักละต่อไปนะ
คือกันเหมือนมึงเนี่ย
กินคักกินจนท้องตึงโอ้
อืม
อันนั้นเฮาเบิดไปฮึ บ้านเบิดบ่
เราถ้าในกี่จะกี่อะไรอยู่
ต้องกลับมาลดอีกครั้งละบ่
โอ้เปลืองเงิน
อันนี้ซิ่งจะซิ่งซิ่งหมางอย่างมากเลย
เอ่อไลน์ครับไลน์และ
หนาไพ่หนามัน
โอ้ยไล่ไหม
เฟซ
ซิ่งหนาไพ่หนามันค่ะ
ไลน์และเฟซนะครับเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวมาทันทายอยู่ ไป ไป
ซุปนี่ไม่จะผสม เบิ้งว่าผสมนี่ อันนี้ลายลายลายใกล้เคียงกันแต่คนละสี
เอ
ลายเดียวกันแต่คนละสี
ออัน อันนี้มันอันนี้เนาะสองร้อยยี่สิบเลยเนาะ
อืม เอาสองร้อยห้าสิบแบบนี้บ่ทันเอาออกมาอยู่
อันนี้สองร้อยห้าสิบบ่ ไม่สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบทั้งสอง
โตบางๆนะมันอันนี้แม่นี่มันจะมีตะเข็บเจ้าของก็ซูมให้เบิ่งตะเข็บมันมีอันแนวหยิบสองรอบนี่
อ่าลายเข้มเข้มลายเข้มเข้ม
ไปไป
ว่างามอยู่นี่ รู้ว่ามาเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบ
<coughs> ไล่เดียวบ่
บ่มันมันลายเดียวกันแต่ว่าคนละสี
ลายเดียวแต่คนละสีสิ
เออมาหันมา
มันหนาไปหนามันอยู่ รู้ลา
ไป ไป
นี่เหมือนเลย
ไปต่อมา เออก็เป็นสี่ร้อย
ซุปนี่มีแต่แต่อันนั้น
สี่ร้อยสี่สิบ
มีแต่แต่อันนั่นไล่นั่น
ไปเดี๋ยวถ่ายลองลอง
แต่ลายสิ่ง ฮ้อนแล้วจ้าพักยก
พักโยกเปลี่ยนซองเปลี่ยนซอง
อันนั้นดิอันนั้นดิเอาสองร้อยห้าสิบมาโซ่อีกแบบรุ่นนึงดู
ของหลาน
มากกว่า
อีกรุ่นหนึ่งบ่
เอาหรอ
บัวละมักละมักหมา
มักแค่ย้อนก็อีกผมหัวแล้ว
<laughs> มันหนารักมันคือแบบโกโก้โกโก้กลัว
สองร้อยห้า
สองร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้อยู่อยู่เฮือนน่ะหลายแล้วเด้อสิท่วมหัวแล้ว
ราคาสองร้อยห้าสิบมีสองรุ่นนะจ๊ะ
อ้าวมันน่ารักเบิ้ง ของงมันน่ารัก
มีรุ่นโตโต้กับรุ่นอัดกีบ
นี่ละน้าน้อยเลือกเองเลยได้นี่ค่ะ
เขามาเบิ่งเอ่อพื้น
ผู้ใดมักหมาหน่อย
เขามาเบิ่งพื้นนี่แบบใกล้ๆเอ่อเนื้อผ้าดีขึ้นมาหน่อย
นี่ค่ะ สองร้อยห้าสิบค่ะ
ลื่นลื่นอันนั้นไม่อีกบ่
เลื่อนตัวนั้นสามสิบบาท
ลื่นลื่นสิ่งขึ้นมา
ลื่นสิ่งขึ้นมาซ้ำแบบเกรดเอ
เพราะว่ามันหนาเดียว
อันนี้ยังหน้าเดียวนะจ๊ะครั้งนี้ก็มากัน
หน้าเดียว นะโกโก้พันปากค่ะ
หน้าเดียว
น่ารักจะตาย
ให้รู้หรอ
ถ่ายละครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสิไปตอบไลน์ตอบเฟซก่อนมาที่นี่
มาที่นี่เอาซ่องไหม
เดี๋ยว เอาซ่องไป
ซ่องไผก็ได้
แบนละเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวแต่
ซื้อสองคนต่อสองแล้วกูก่อน <laughs>
หกสิบกว่า
ไปซ่องยายซ่านะจ๊ะทีนี้ซ่องยายซ่าเนี่ย
เอาซ่องยายสาก่อนก็ได้เดี๋ยวตอบไลน์ตอบเฟซก่อนครับ
เดี๋ยวให้น้องแฮมตอบเฟซตอบไลน์สักครู่นึงนะจ๊ะ ไปซ่องยายซ่านะจ๊ะ
เขาไปผู้ใดอยากเบิ่งเบิ่งพื้นต่อไปเอาพื้นต่อไปเลยบ่ไม่จะเอาพื้นเก่า
พื้นเก่าเลยสักก่อน
เออ
แต่โซ่พื้นเก่ากันตัว
ครับผม
พื้นลูกค้าไม่แห้งหลาย
เขาไปเบิ่งสองยายสาเนาะครับเนาะ
ก็เบิ่งพื้นลายการ์ตูนข้าง
ปูนข้างฝาบ้านพื้นเท่าพื้นเท่า
นี่บอก ทางพี่ข้างฟ้าบ้านไหม
เท่านี่เท่านี่บ่
นี่เหรอมั้ง
เท่านั่นอีหยังตันเท่า
ให้เพิ่นสี่เบิ่งอันรูปลายอย่างเนาะค่ะ
นั่นเท่า
นี่เหรอ
นั่นละเท่ามีน้ำตาล
อืม เออ
โอ้ยมึงจะฝึกเมียไหม
ตาได้ไปแล้ว เขา
ไหวบ่เนี่ย
จักแต่ขนาดเจ้าของถามหยังเขายังถ้าเจ้าขอรหัสไวไฟแล้วว่าไม่กวนเนาะ
เอา
อืม
น้ำเสียงกับไม่ไก่เคียงยังเวียนเลย
สีเทาครับ อันนี้สีเทาครับ
แบบนี้บ่ค่ะสองร้อยซาวตัวนี้
สีเทาครับ สีเทา
สองร้อยยี่สิบจ้านี่สองร้อยซาวไม่ขายนะขายสองร้อยยี่สิบจ้า
อืม ครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้วเบิ่งซองยายสาเลยครับบ๊ายบายครับผมผู้ใดอยากทบทวนเบิ่งสีอีก
ไปช่องยายซ่านะจ๊ะ